ก็สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม No Place Like Home นะฮะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่การผจญภัย ของโลกที่เต็มด้วยขยะนะฮะ <laughs> โลกที่ไม่มีใครอยู่แล้วก็มีแค่เรากับคนในหมู่บ้านนี้นะครับ ก็เราต้องการพัฒนาโลกไม่ใช่พัฒนาโลกคือกอบกู้โลกเราคืนนะครับ ก็คือสภาพแวดล้อมให้เป็นเหมือนเดิม คือต้องเก็บกองขยะแล้วก็ปลูกต้นไม้นู่นนี่นั่นนะก็แบบ แต่ตอนนี้เราเคลียร์หมดแล้วก็เป็นแบบสภาพแวดล้อมแบบสวยงามเข้าไปอีกใหญ่นะคือมาตอนแรกไม่เป็นสภาพนี้นะ <laughs> เออถ้าใครดูคลิป แรกเลยก็จะรู้ว่าตรงนี้จะเป็นยังไงสภาพตอนมาครั้งแรกนี่แบบไม่สดใสขนาดนี้ อันนี้ผมก็ปลูกแอปเปิลไว้แล้วแหละนะครับต้นหนึ่งก็รอรอให้แอปเปิลโตแล้วก็ไอ้พวกผลไม้รากไม้ตรงนี้แล้วก็จะเอาไปอัปเกรดของของเรานะฮะเออนั่นแหละ แล้วก็ไอ้เมื่อคลิปที่แล้วนี่ผมไปเจอไอ้ อะไรอะเมืองร้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันดูว่าตรงนั้นมีอะไร ให้เราสำรวจคือเปิด map นั่นแหละ ก็ตรงนี้ผมก็เคลียร์อะไรหมดแล้วนะครับ ก็ คือรอเวลาไง รอเวลาให้ผลไม้เราโตนะครับ แบบใช้เวลาหลายวันมากครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เมืองร้างเลยดีกว่า ก็ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็มาถึงยังเมืองร้างที่เราเคยมาเจอตั้งแต่นู้นแล้วนะฮะ คลิปที่แล้วนี่แหละ ก็จะมีเรืออับปางอยู่ แล้วก็มีเมืองทางนู้นนะครับ ก็ เราจะไปสำรวจกันเลย แต่กองขยะตัวนี้ผมยังไม่เคลียร์หรอก <laughs> บอกไว้งี้ก่อนนะฮะ คือบางทีมีของซ่อนเร้นอยู่ในนั้นแหละ แต่ ขี้เกียจฮะ คือสำรวจแมปก่อน แบบมีอะไรน่าสนใจกว่านี้ครับ เราก็ขุดขุดไปฮะเพื่อเปิดทาง <laughs> ตัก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 ไปเลยนะ อีกกองขยะเลี้ยวเฟือเลย ขั้นตอนแรกเราต้องเคลียร์พวกนี้ก่อน กดมา ไม่มาพร้อมกันวะฮะ อุ้ยอุ้ยอู้โดนโดนโดน โอ้โหเหลือครึ่งหลอดแล้วเลือดเรา เราสามารถฮิวได้นะ แต่ตอนนี้ยัง เสียไปก่อน เสียของฮิวไปก่อนนะ เป็นอาหารที่เราทำมาจากบ้านนั่นแหละ ก็เอาไว้ ภายหลังดีกว่า นี่ตรงนี้มีทางไปไหมไปได้ไหม โอ้ยนี่เป็นประตูไอ้ฝั่งตรงนู้นเนี่ย เดี๋ยวลองเปิดทางนี้นี่มันเปิดได้ไหม ไปไม่ได้นะครับ แบบ มันน่าจะอ่า ล็อกหรืออะไรสักอย่างอ๋อมันมีสวิตช์เปิดคือ ป้ายุทธทำไมมันเปิดไม่ได้ ตอนนี้เราก็สามารถแบบไม่ต้องเดินวนไปตรงนู้นแล้วนะ ไม่ต้องเดินอ้อมไง ตอนแรกผมเดินอ้อมสักไกลเลย แต่ตอนนี้ไม่แล้ว ตัวนี้ขึ้นไปไม่ได้นะ เฮ้ยมีต้นไม้ มีน้ำแม่น้ำอะไรนู่นนี่นั่นด้วย แต่เมืองเฮ้ยเดี๋ยวถนนไปได้ไหมเนี่ย ผมว่าถนนน่าจะมีประตูไปมั้ง ลองขุดดู มีนะครับแต่ มันล็อกมันล็อก มันน่าจะมีอ่ากุญแจหรือต้องทำ quest เปิดใช่ปะ map มันมีต่อไหม อ่า map อีก map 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 ใหญ่ดิ อ๋อ map มีต่อไปอีกได้นะครับแต่เราต้อง เคลียร์อะไรแถวๆนี้แหละมันน่าจะมี quest หรือประตูหรือกุญแจอะไรนี่แหละครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ไง <laughs> คือมาสำรวจ map เฉยๆคือรอเวลาให้มืดตอนนี้ก็น่าจะมืดแล้วใกล้จะมืดแล้ว ฝั่งตรงนี้มีอะไรมีสิแมงมุมสิครับ อุ้ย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 ใจเย็นๆพวก ใจเย็นๆไม่อยากมีเรื่องไม่อยากกลับบ้านอุ้ย อุ้ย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 เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้ยหิวก่อน โอ้โห เอามาตั้งเยอะแต่ <laughs> หิวได้ไม่เต็มเลยเอามาห้าอันนะฮะ ตรงนี้นะ เออไอตัวหุ่นยนต์ตัวนี้ผมยังไม่ได้สร้างบ้านให้เขาเลยนะฮะ ก็แบบ ปล่อยไว้ก่อน <laughs> มีแค่ตอนนี้แค่เลี้ยงไก่เฉยๆอ่ะ เจ้าไรนักหนาเออ อืมจะไฟออกมาดิ ข้าไม่กลัวเองหรอกตัวกระจ้อยลอย โอ้ยโอ้ยหนีหนีอ้าวหนีก็โดนสิครับ เก็บมาเก็บมา เอาถาดมาด้วย ตรงนี้มีอะไรเอ่ย ไอ้ตรงนั้นมีรู้สึกจะเป็นประตูไปไหนก็ได้ไม่ไม่ใช่ <laughs> ไปที่ไหนนะฮะไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยคุณฮิวมา อืมนี่ละเหตุผลที่แบบตีรัวเกินไม่ดู สภาพแวดล้อมโดยรอบนะครับ อุ้ย ตรงนี้มีประตูนะครับแต่ไม่รู้ว่าที่เปิดมันอยู่ตรงไหนมันมีสวิตช์เปิดอะ งาสวิตช์เปิดอ๋อนี่ปิดกระป๋องสวิตช์เปิดน่าจะอยู่ฝั่งไหน เขาว่าไอ้นี่เหรอไม่ใช่ อ๋อมันเป็นสวิตช์เปิดแต่ เปิดยังไง อ๋อน้ำใส่ อ๋อมันเปิดแบบนี้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวคล้ายคล้ายผมเห็นไอ้แบบนี้เหมือนกันนะครับ เออสวิตช์เปิดแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าอยู่ไหนผมจำไม่ได้ หรืออยู่ map เดิมเราอะ เฮ้ยนี่ไงปลดล็อก เอาล็อกนิวอะไรนี่แหละ อ่าปลดล็อกแล้ว ก็ไอ้สวิตช์แบบนี้ไอ้ที่เปิดนี้รู้สึกจะเจออีกดูอีก map หนึ่งนะครับ map ที่เราไปคุยกับอ่าไอ้ตะลุง ที่มี เออจ้างเกิดนะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีหลังก็แล้วกัน ก็ทุกคนครับตอนนี้ไอ้แปลงผักเราก็ได้โตเป็นที่เรียบร้อยดี มะเขือยาวสตรอเบอรี่แล้วก็ ฟักทอง กรัมนะครับ ก็โตที่เรียบร้อยที่เหลือก็แค่เก็บเฮ้ยแล้วก็อีกอย่างแอปเปิลเราโตแล้ว หนึ่งต้น เก็บโอ้เอาได้เอา ได้ลูกเดียวเหรอเอาได้ต้นหนึ่ง เฮ้ย ต้นละลูกเหรอ <laughs> เฮ้ยฝั่งนี้ก็มีนะครับ อี นี่ก็มีอ๋อเก็บให้หมดครับอ๋อมันมีนะครับแต่มันแอบไง ว่าอยู่ปลูกพร้อมกันทำไมมันเก็บไปพร้อมกันนั่นแหละคือเหตุผล ตอนนี้เราได้เก้าลูกแล้วก็ได้ไปอัปเกรดนู่นนี่นั่นแล้วนะครับเอ้ยอัปเกรดแล้วก็ไปเรียนรู้ตอนนี้ก็ขาดแต่ลูกพับนะครับมันน่าจะใช้เวลานาน นะครับสมควรกว่าจะได้หมดเดี๋ยวเราจะเก็บ แป้งผักส่วนผสมเราตอนนี้เลยแล้วก็จะได้ไปอัปเกรดต่างๆนะครับสิ่งต่างๆแล้วก็เรียนรู้นู่นนี่นั่นเก็บไว้หมดอันไหนเก็บได้ก็เก็บแล้วก็จะปลูกคืนด้วยเฮ้ยปลูกคืนไม่ได้ดีไม่มี มีหรือไม่เมล็ดพันธุ์ มีไม่มีไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้เราเก็บมาก่อน เก็บมาเก็บมา โอ้ยเยอะแยะเลย ตอนนี้ผมยังไม่ทำแยกหรอกนะครับปลูกงี้ไปก่อน อ๋อไอ้นี่อะไรเนี่ย ทำไมไม่โตเนี่ย โอ้ปลูกใกล้กันเกินมันก็เลยแบบญาติเออ แย่ง <laughs> แย่งอาหารกันนะครับโอ้ย ก็นั่นแหละว่าตอนนี้อะไรปลูกได้บ้างอะ แอปเปิลปลูกได้นะ เดี๋ยวเอาเมล็ดพันธุ์มาปลูกกันดีกว่า ฟักทอง มาครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรด ของภายในตัวเราก่อนดีกว่าหรือเราจะไป เรียนรู้ <laughs> พวกของที่เราจะไม่เรียนรู้กันดีอ่ะเออ เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามีอะไรให้เราอัปเกรดได้บ้างนะครับตอนนี้ คือตัวนี้เป็น damage อ่ะโจมตีเหรอ อันนี้บอกกระเป๋านะครับมะเขือเทศสองอัน มีฟักทองอัพเลยครับตอนนี้เรามีฟักทองเยอะแยะ ไปเอาไป มาเพิ่มให้หมด แล้วก็กระเป๋าวอ เก็บได้เยอะๆก็ดีนะครับ งาอัพหนึ่งขั้นแล้วกระเป๋า อันนี้เป็นพยาบาลเหรอ แอปเปิลนะครับก็ได้เป็น regen เหรอ ไม่รู้เหมือนกันอะ เอ้า อัปเกรดกระเป๋าแล้วทำไมช่องไม่เพิ่มอะ ไม่รู้ว่าอัพอัพแบบไหนนะครับ <laughs> เออก็ช่างอันนี้เป็น speed อะ เอ้ยเพิ่ม stamina นะครับก็เวลาเราวิ่งหรือไม่ก็อาจจะวิ่งเร็วเพิ่มขึ้นก็ได้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันมันไม่ได้บอก stamina มันบอกว่า move on speed อะไรนี่แหละอันนี้น่าจะเป็นเพิ่มหลอดเลือดเราแต่ไม่ใช่ลูกพับลูกพับเราก็ยังไม่โต อันนี้เพิ่ม กระเป๋าพยาบาล backpack ไอ้ big backpack ใช้ potato แต่เราไม่ได้เอามาด้วยเดี๋ยวค่อยไปเอามา อันนี้ก็เพิ่ม แรงดูดกับ เพิ่ม power steel คือเพิ่ม เพิ่มการขุดเหรอ <laughs> ก็จากนั้นก็ตอนนี้เราอัปเกรดหมดแล้วเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ไอ้ของที่เรายังไม่เรียนรู้ กับไอ้คนที่อยู่ตรงนู้นที่เราเคยสร้างบ้านไว้นั่นแหละนะครับแต่เราจะไปเจอกันตรงนู้นเลย ก็ทุกคนครับตอนนี้ผมก็มาถึงอย่างที่เรียนรู้เราเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเรียนรู้กับเขากันเลย เพราะตอนนี้ผมก็มีตังค์อยู่น้อยนิดเหมือนกัน มีร้อยหกเก้านะฮะก็ถ้า ได้แค่ไหนก็แค่นั้น ไม่ <laughs> ใช่อะไรอันนี้จะเป็นบ้านหมูนะครับก็ใช่บ้านไหมใช่บ้านหมูไหม พริกอ่าใช่นะครับ ก็จะเรียนรู้ให้หมดแหละมันใช้ไม่เยอะหรอกก็น่าจะพอ เอ่ออันนี้เป็นที่ผลิตเจลลี่ ของพวกนี้ยังไม่มีอ๋ออันนี้แปลงผักนะครับ ก็เราสามารถขยายแปลงผักเดี๋ยวผมเอาแปลงผักก่อนเลยดีกว่าเพราะเผื่อได้ปลูกผักเพิ่มเยอะแล้วก็ไปปั๊มไอ้ตัว โหลแครอทนะครับไอ้นั่นแหละ ก็น่าจะพออยู่มั้ง หัวเราะกับเราอีกนะฮะไป ซื้อเขาอีกชอบเขาชอบเดี๋ยวบ้านหมูเดี๋ยว นี่เดี๋ยวนี่ก่อนดีกว่าไข่นี่ ได้เป็นที่อาบน้ำให้ไก่นะแต่ก็ไม่รู้มันเป็นรูปไก่กับที่อยู่ข้างๆเนี่ย น่าจะเอาไก่เขาใส่เข้าไปใช่ไหม แล้วมันจะได้อะไรออกมาก็ยังไม่รู้นะครับ อันนี้จะเป็นฟาร์มผึ้ง ฟาร์มผึ้งใช่ไหม บีคอนก็ เอ้ยเมื่อกี้อ๋อตกใจหมดนึกว่ามันเรียนรู้รัดกันได้รัดขั้นตอนอะ แบบเพิ่มระดับ <laughs> นี่มันสามารถเก็บเพิ่มได้แต่เรายังไม่มีของพวกนี้ไง ไอ้ข้าวโพดคือเรายังไม่มีนะครับก็ ต้องเขาเรียกว่าเล่นไปเรื่อยแล้วก็มันจะมีมาเองนั่นแหละในกองขยะ <laughs> น่าจะนะครับ อันนี้ก็ อ๋อเป็นบ่อน้ำเหรอบ่อน้ำ ยังไงอะ คือมันมีแหล่งน้ำอยู่แล้วไงจะเอามาทำไมก็ไม่รู้นะครับ นี่น่าเป็นสุดท้ายแล้วมั้ง โอ้ยตังเกลี้ยงเลยอะ <laughs> พอไปเนี่ย พอทุกอันใช่ปะ ก็ทุกคนครับตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยวีแอปเปิลโทอีกแล้ว ต้นเดิม เฮ้ยมันโตทุกต้นเลยเนี่ยว่ะเจ็บเจ็บเจ็บ จะได้ไอ้นี่เราจะได้ไปทำอาหารนะครับเพราะไม่รู้ว่าทำอาหารได้ไหมไม่รู้ว่าไม่กินได้ไหมนะเออแอปเปิลอะ ลืมลืมกิน <laughs> ลืมกินดูนะครับเออ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เอ้ยไม่ใช่มาคราฟดีกว่า อ่าอยู่ไหนอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ นี่นะครับก็ฟาร์มไก่มีแล้วนี่ก็ฟาร์มหมู นี่ฟาร์มอะไรฟาร์มวัว <laughs> แต่ยังไม่เจอเขานะเออเจอคนที่แบบเลี้ยงวัวมันน่าจะ อยู่อีก map หนึ่งก็ได้ ก็เนี่ยยังไม่มีอะไรเลย ก็เดี๋ยว โฮสปริงเกอร์ก็ยังไม่เรียนรู้นี่ตัวนี้ที่ผมจะทำนะครับก็ คลิกไป ฟาร์มผึ้งมาไหมเพราะยังไม่มาเดี๋ยวจะเพิ่งทำดีกว่า <laughs> เออขี้เกียจ นี่ไปเทียบเคลียร์ ก็ไปดูนะครับว่า ไอ้ตัวนี้เราทำอะไร วางไว้แถวไหนดีนี่มาแล้วครับ ก็มันเป็นรูปไก่เราจะวางไว้แถวๆข้างๆไก่ดีกว่านะครับ ไว้แถวนู้นมันรกอ่ะเออนี่นี่ไว้ใกล้นี่ดีกว่า โอ้นี่มันใกล้ต้นนี่นี่กัน อนาคตอาจจะนะครับแต่ไม่รู้จะที่ไหนเท่านั้นแหละ เอา ใส่ไข่ไก่เอาไม่ใช่เอาน้ำให้ไก่ แล้วอาบน้ำให้ไก่นี่มันอาบยังไง โอ้ย อ๋อมันอาบอย่างงี้เหรอ <laughs> เออโอ้ งงมาตั้งนานนะครับ แค่ขีดน้ำใส่อ่ะ เออพ่นน้ำใส่ก็จบนะครับ อ่าตายเลยตายเลยนะฮะ <laughs> ก็ว่าอยู่ตอนแรก เขาจะอาบน้ำให้ไก่ยังไงนะ <laughs> โอ้ไอ้นี่เป็นไอ้โลที่ทำไข่ไก่อ่ะอืม เซ็งเลย <laughs> โอ้ยเอ้ยตอนแรกผมก็นึกว่าเออเรามีน้ำทำไมเราไม่ฉีดน้ำใส่ไก่นะครับไอ้ตอนแรกเลยแต่ พอได้สร้างนี้ดูแล้วก็แบบเออมันไม่มีเราก็เลยลองดู มันน่าจะลองตั้งนาน โอ้หมดเลยฮะ ก็มีอะไรให้เราคาบวิธีเราจะไปคาบมาให้หมด นะครับ ก็ไอ้รีไซเคิลนี้ก็อยากไปอัปเกรดอยู่นะมันให้อัปเกรดแต่ไม่ไปขี้เกียจ ก็ไอ้บ้านบ้านหมูเอ้ยผมว่าเอาหมูมาดีกว่าเผื่อหมูมันทำอะไรได้อีกเยอะ นี่สร้างฟาร์มหมูมาอีกเลย ฟาร์มผึ้งมาฮะ เราหิวโหยการคราฟมากตอนนี้ <laughs> เอ้าไอ้นี่ มันต้องใช้ยางวะเหมือนได้ยางขัดครึ่งอะ เฮ้ยเดี๋ยวยางนี้เหมือนคุ้นๆว่าผมเคยเจออยู่ที่แบบหนึ่งนะที่มัน กระเด็นได้ไม่รู้เก็บได้ไหม <laughs> ก็ของครับน่าจะหมดแล้วครับตอนนี้ก็หมดแล้ว บ้านเบิร์นก็ไม่มีอันนี้หีบ ก็หมดแล้วก็เหลือแค่อัปเกรดเวลสองเท่านั้น ชิคกันนี่เรียบร้อยนะครับ ว้าวฟาร์มหมูของเราเขาเรียกไม่เรียกว่าฟาร์มหรอกเขาเรียกเป็นบ้านชัดๆนะครับก็แบบ หมูมันจะเดินไปไหนก็ได้แต่มันไม่ไม่เดินเท่านั้นแหละ <laughs> ทุกคนครับตอนนี้กระเป๋าเราก็ใหญ่ขึ้นแล้วเป็นเวลสองที่เรียบร้อยผมก็มาอัปเกรดเมื่อกี้นะครับคือ ในแปลงผักเรามีไอ้ potato อยู่ผมก็เลยไปเก็บมา <laughs> พอดีเลยครับเออ แล้วก็มันมีอีก skill หนึ่งที่ต้องใช้ผึ้งนะครับ นี่ นี่คือเพิ่มเวลาให้ ผักเราโตเร็วขึ้นอ่าก็ สะดวกสบายขึ้นไปอีก แต่ตอนนี้รอแค่ผึ้งผมยังไม่ไปตามหาหมูหรอกคือจะมาอัปเกรดอีกก่อนแล้วค่อยไปตามหาหมูกันอีกทีนะครับนั่นแหละ ก็ทุกคนครับระหว่างรอนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเราจะวางไอ้บ้านหมาดีกว่าอ่า วางไว้แถวไหนดี วางไว้ทางเข้านี้แล้วกัน ทางเข้าทางไหนอ่าตรงนี้ ชึบเรียบร้อย ก็ไม่รู้ว่าน้องหมาเขาจะกินอะไรนะฮะเดี๋ยวเอาอะไรล่อมา ไปดูก่อน อ่าทุกคนครับคือตอนนี้เราไม่ต้องหาอะไรให้น้องหมาคือมันมีปี้อ่ะเรียกว่าปี้ใช่ปะเนี่ยเป็นกระดูกตัวนี้ครับ เหมือนเป็น item quest แล้วก็จะเคลียร์ quest ด้วยมั้ง น้องหมารู้สึกมีตัวเดียวด้วยเออ ตั้งแต่เจอมาตั้งแต่เล่นมาไม่ใช่แต่เจอมา นี่ได้มาหนึ่งตัว ก็ตั้งชื่อด้วยซี ชื่ออะไรดี คงไม่เอาชื่อว่าเราหรอกมั้ง เอาเป็น ไม่เอ้ยเดี๋ยว โอ้มีภาษา ที่เกียจเดี๋ยวอ่า B G ดีกว่านะครับ อันนี้แหละ โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ เอ้า เฮ้ย จะบอกนะว่าน้องหมาเขาหายตัวในบ้านเราแล้วอ่ะ คือก็ช่างนะครับ ตอนนี้มีอะไรครับเก็บเนี่ยพวกนี้อัปเกรดได้หมดฮะ เฮ้ยนี่ไอ้รีไซเคิลนี่มันสามารถอัปเกรดได้แล้ว แต่ เราไม่มีไอ้เรียน กระปุกไอ้นี่ ทำอาหารโอสปริงเกอร์นี่ใช้ ใช้อะไรอะ ใช้น้ำผึ้งเออก็มีเทียบเกรดเยอะแยะนะครับ แต่เรายังไม่ขายของอะไร แล้วก็บ้านตัวนี้ก็ยังไม่ได้มีเขาเลย บ้านในหุ่นยนต์ตัวเนี้ยไม่รู้เขาทำอะไร ถ้าผลิตไอ้โหลนี้ก็ดีนะ เดี๋ยวจะลองทำดู ก็ทุกคนครับนี่น้องหมามาบ้านเราแล้ว เอาอะไรให้เขาได้บ้างเนี่ย คือเขาเฝ้าที่บ้านเฉยๆใช่ปะ เราก็เล่นกับเขาใช่ไหม ก็แค่นี้ก็พอ <laughs> ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ก็ตอนนี้บอกเลยว่า สวนเราก็แบบ ไปได้สวยนะก็แบบสวยงามขึ้นกว่าเดิม ก็ มีไอ้ ต้นแอปเปิลแล้วก็ลูกพลับนะครับ ก็ฟาร์มไก่เราก็รู้วิธี <laughs> เออรู้วิธีอาบน้ำให้เขาแล้ว คือโง่มาตั้งนานนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินดูน้ำผึ้งดีเก็บได้ยัง โอ้น้ำผึ้งเก็บไม่ได้เลยอะน่าจะหนึ่งวันมั้งก็เก็บได้ นี่ผลิตไอ้เมล็ดนี้รอนะครับ ก็ระหว่างให้โต เฮ้ยนี่มาเพิ่มแล้วอุ้ยได้ไม่เยอะเลยอะ ถ้าโปเตโต้ใส่มันก็น่าจะเป็นแบบตามระดับผักมั้งนะครับ ก็แบบพวกสตรอเบอรี่นี่อาจจะแบบเพิ่มได้เยอะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ยิ่งผักระดับสูงหรือระดับแรหรือระดับ legend อะไรก็แบบ <laughs> ยิ่งได้เยอะนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยทำไปเลยแล้วครับ ขยายฟาร์มนู่นนั่นไปเลยนะแต่ตอนนี้ผมบอกเลยอีกสักพักฟาร์มผมคงเต็มแน่นอน <laughs> เดี๋ยวเราคงต้องขยับพื้นที่ไปทำตรงนู้นแหละเดี๋ยวค่อยเคลียร์ตรงนู้นทำอีกทีนะครับเฮ้ยไอ้ฝั่งนี้ดีกว่าไอ้ตรงที่มีประตูตรงนี้นะครับก็สามารถทำได้ แล้วก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมขอลาเพียงเท่านี้ดีกว่า แล้วเรามาผจญภัยกันในคลิปหน้าต่อนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ